สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวงานกันนะ เป็นงาน High Grade 1:144 นะครับ ตัวที่ร้อนแรงที่สุดของตอนนี้นะครับกันดั้ม GQuuuuuuX นะตัวนี้เลยนะ GSS Alpha นะครับผม GQuuuuuuX เนาะเป็น High Grade 1:144 นะครับจากซีรีส์ใหม่เลยก็คือ GQuuuuuuX นะเราก็เพื่อนๆน่าจะได้เห็นตัวหนังไปแล้วนะเดี๋ยวสิ้นเดือนประมาณ ปลายเดือนเมษายนนะครับเขาก็จะเริ่มฉายละตอนแรกเนาะแต่ตอนนี้ปัญหาของ High Grade GQuuuuuuX ครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่นะใครที่ดูคลิปนี้น่าจะรู้ปัญหากันอยู่ก็คือ ตัวสินค้าครับมีไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ตอนนี้ยังขาดค่อนข้างใช้คำว่าขาดเยอะเลยแหละ ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยน่าจะมีมาสักไม่เยอะหรอกผมว่าน่าจะสักแค่หลักพันเองอะนะแค่พันน่ะทั้งประเทศที่มีขายนะครับ เกิดศึกยื้อแย่งกันเนาะกันบางคนไปต่อคิวซื้อที่กันดั้มเบสกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นกับซีรีส์นี้นะครับผมว่าปัญหา demand การ demand ความต้องการค่อนข้างสูงนะครับผมตรงนั้น แต่ก็นะเรื่องของราคาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลัง นะว่ามันเป็นยังไงตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่า GQuuuuuuX เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องเนาะตัวกล่องมันนะครับ GQuuuuuuX แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเหมือนเราเห็นก็คือ action pose ต่างๆ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดของ GQuuuuuuX นะอันนี้ ด้านข้างนะครับก็เป็นภาพตอนประกอบเสร็จนะครับหน้าหลังนะอันนี้ด้านข้างกล่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับได้มาก็โชคดีมากกว่าที่จองไว้เร็วนะครับจองตั้งแต่ คนแรกๆเลยของร้านที่ผมไปซื้อนะครับก็คือร้าน modeljeen เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ของมาค่อนข้างไวนะครับ ก็ถือว่าไอ้นี่นะเพราะว่าผมคุยกับคนขายอะครับก็สินค้าโดนตัด โอ้เยอะมากนะสั่งไปเป็นเลขหลักร้อยอะได้เลขหลักเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วกัน นะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันกันหน่อยนะอันนี้ก็เป็นแผงพลาสติกนะครับของ GQuuuuuuX มีห่อพลาสติกอยู่3ห่อ ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็อันนี้ใบประกอบ ใบประกอบก็ค่อนข้างน่าสนใจนะอันนี้ก็เป็นนางเอกนะครับตัวเอกที่ขับหุ่น GQuuuuuuX ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูเนาะก็ หนังสนุกนะครับตอนนี้มีภาคไทยด้วยแต่ผมไปดูตอนแรกแล้วผมก็เลยเฉยๆ อันนี้นะครับ GQuuuuuuX จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 7แผงนะครับมี7แผงแล้วก็มีสติกเกอร์มา2แผ่น นะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยเรามาแกะกันแบบสดๆ ห่อแรกเลยนะครับดูทีละห่อ ห่อแรกเนี่ยก็จะเป็นแผงใหญ่ก่อนนะครับ แผงใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอันนี้เป็นแผง B เนี่ยที่เห็นก็คือโครงสร้างแหละนะครับแล้วก็ part ชิ้นส่วนที่เป็นสีดำ นะอันนี้ก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจรอบนี้ทำมาเป็นดำเลยนะครับถือว่าโอเคมากๆนะอันนี้แล้วก็อันนี้แผง A นะครับ แผง A ก็จะมีแผงสีเหลืองอันนี้เหลืองไข่นะครับผมแล้วก็ ชิ้นที่เป็นของโครงในนะครับอันนี้เป็น dark gray แล้วก็ชิ้นสีฟ้าฟ้าจะดูแบบ อึมครึมนิดนึงนะไม่ได้ฟ้าสีสดนะครับผมแล้วก็เป็น blue gray นะครับผมอันนี้เรียก blue gray เนาะก็คือสีเทาฟ้านะครับผมอันนี้ แล้วก็ต่อมาครับ สีต่อมาเนี่ยก็เป็นอีก2แผงนะครับอันนี้แผง F F เป็นแผงสีแดง นะเป็นสีแดงสดนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นส่วน part อาวุธนะแผง G ก็จะเป็น part สีเขียวออกไปทางเขียวมุกนะครับผมอันนี้ เป็นสีเขียวมุก แล้วก็อันนี้แผง C นะครับเป็นตัวเกาะเนาะเกาะเขาจะเป็น dark เป็น blue gray นะครับผมอันนี้ เป็น blue gray แล้วก็ห่อสุดท้าย ห่อสุดท้ายนะครับก็มีแผงสีฟ้าสีน้ำเงินสีฟ้า นะครับผม1แผง เนาะแล้วก็ blue gray แผงหนึ่งนะครับแผง D แล้วก็สติกเกอร์2แบบนะครับที่ให้มา1สติกเกอร์ฟอยล์นะครับกระดาษฟอยล์แบบนี้ ก็จะมีส่วนของตาแล้วก็ชิ้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ marking seal นะครับสติกเกอร์แบบ real sticker เนาะก็จะมีในส่วนของลายเส้นสีแดง นะครับผมอันนี้ก็เป็น ภาพรวมทั้งหมดเลยที่เราเห็นจากแผงพลาสติกก่อน นะครับเดี๋ยวผมไปประกอบ นะประกอบเสร็จแล้วเราค่อยมาดูแบบ ความว้าวของ GQuuuuuuX กันว่า ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเวลาผมใช้คำว่าไง เวลาออกซีรีส์ใหม่ นะครับ ซีรีส์ใหม่ของ High Grade เนี่ยมันมักจะนำมาซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า GQuuuuuuX เนี่ยเทคโนโลยีที่ได้มาจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จเรามาดูกันว่าข้างประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับผมไปประกอบกันเลยครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ GQuuuuuuX นะ High Grade เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลากันเยอะนะครับ ความพิเศษของ GQuuuuuuX เนี่ยเนาะเราขึ้นซีรีส์ใหม่ละมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนภาพรวมผมขอภาพรวมเลยนะภาพรวมเนี่ยสำหรับ High Grade GQuuuuuuX เนี่ยนะผมว่าการออกแบบเอา เรื่องการออกแบบเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมนะผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยสำหรับ GQuuuuuuX คือ เราไม่ได้ต่อกันดั้มที่มีดีไซน์แบบเนี้ยมานานมากละจนแบบเฮ้ยกันดั้มตัวเนี้ยดีไซน์มันค่อนข้างแบบแปลกหูแปลกตาไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบทั้งหมด นะแต่ทีเนี้ยเรามาดูภาพรวมหลายๆอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยอ่ะ ตอนที่ผมเริ่มประกอบเนี่ยผมรู้สึกโอเคมากนะกับใบประกอบ ผมเริ่มที่ใบประกอบเลยอ่ะ ผมว่าใบประกอบ GQuuuuuuX เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับมันไม่ใช่แค่ใบประกอบปกติทั่วไปละ หลังจากเราเปิดมาเนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่า เขาเรียกไง ภาพสีตอนแรกเนี่ยครับ เนี่ยอย่างภาพสีตอนแรกเนี่ยเขาก็พยายามทำรายละเอียดให้ดูโอเคมากขึ้นนะใครที่เพิ่งลองต่อใหม่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าใจการประกอบ ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมเยอะขึ้นนะครับมีการระบุตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูมันจะมีการระบุเลยนะว่าเราต้องใช้แผงอะไรบ้าง A B C D F นะครับแล้วก็จะมีสีให้ด้วยว่าอย่างแผง F เนี่ยก็จะเป็นแผงสีแดงถูกไหมครับ แผง D เนี่ยก็จะเป็นแผงสีขาวนี่แผงสีดำแผง multicolor ผมว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็สะดวกขึ้นนะเวลาที่แบบเราประกอบแล้วเราต้องหยิบแผงพลาสติกขึ้นมาหลายๆแผงนะครับเนาะมันก็เหมือนว่าเราเวลาเราประกอบเราไม่ต้องกองพลาสติกพวกนี้เยอะมากนะผมว่ามันก็เริ่มต้นดีเลยนะครับผมการลง detail การลงรายละเอียดถือว่าโอเคมากๆอาจจะมีข้อเสียนิดนึงในใบประกอบนะครับก็คือจุดที่เขาบอกการติดสติกเกอร์ นะพวกสติกเกอร์เนี่ยเนื่องจากรอบนี้นะครับในรายการเนี่ยมันมีสติกเกอร์มาให้2แบบ แต่ทั้ง2แบบดันไม่ได้ระบุมานะครับว่าเป็นตรงตำแหน่งนี้ใช้สติกเกอร์จากแผ่นไหนเพราะฉะนั้นมันจะมีแต่ตัวเลข เพื่อนๆเวลาประกอบจะต้องดูดีๆนะ ว่า ดูสีดูรูปมันว่าหมายเลขนี้เป็นของสติกเกอร์แผ่นไหนถ้าเป็นสติกเกอร์แผ่นสีนะครับไม่ว่าจะเป็นตาสีเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดูที่สีของสติกเกอร์แต่ถ้าเป็นลายพวกสีแดง นะครับลายเส้นสีแดงเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าสติกเกอร์ตำแหน่งนั้นให้ติดเป็นลายเส้นสีแดง นะนั้นอาจจะต้องแบบดูดีๆนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแรกเลยที่ผมรู้สึกโอเคมากๆก่อนเลยว่าใบประกอบเขามีพัฒนาการที่ดูดีขึ้นนะผมว่าเวลาประกอบมันประกอบง่ายนะครับทีนี้เรามาดู ตัวหุ่นกันเลยนะครับ ดีไซน์ของ GQuuuuuuX นะผมว่า GQuuuuuuX ออกแบบมารอบเนี้ย มันค่อนข้างเขาเรียกไงอ่ะ ดูแปลกหูแปลกตาเมื่อเทียบกับเราต่อกันดั้มตัวปกตินะครับผมปกติเราต่อกันดั้มเนี่ยมันก็คือทรงหุ่นเนาะ มันก็เป็นทรงหุ่นปกติแต่พอเป็น GQuuuuuuX อ่ะผมรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะครับผม เรามาดูใกล้ๆกัน เห็นไหม หุ่นมันจะเริ่มเหมือนแบบ <laughs> เหมือนคนเข้าไปทุกที ผมใช้คำนี้นะผมไม่อยากบอกว่า GQuuuuuuX มันเหมือนอีวาแล้วกันผมอยากให้แยกออกไปเนี่ยแล้วก็ให้ความสำคัญกับ detail GQuuuuuuX GQuuuuuuX อ่ะมันให้ feel อารมณ์เหมือนคนเลยนะเนี่ยหน้าอกอ่ะ มันจะเหมือนกล้ามเนื้อ มากๆความรู้สึกผมอ่ะเนี่ยยิ่งข้างในเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนหน้าอกคนมีกล้ามเนื้อมีหน้าอกมีหน้าท้อง นะครับมีขามีแขนเนาะมันก็เลยแบบ feel อารมณ์มันค่อนข้างโอเคนะดีไซน์แปลกหูแปลกตาเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกตามากๆเนาะเท้ามีแค่ครึ่งเดียว นะครับอันนี้ก็เป็น detail ที่เขาออกแบบมานะคงไม่สามารถไปแบบเขาเรียกไงอ่ะผมไม่สามารถไปแบบบอกได้ว่าแบบเอ้ยดีไซน์เนี่ยมันออกแบบไงคนออกแบบเขาน่าจะคิดไว้หมดแล้วว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยรวมๆเป็นยังไงนะผมประกอบผมก็รู้สึกว่าดีไซน์มันโอเคนะผมไม่ติดดีไซน์ว่าแบบมันจะเป็นอีวาหรืออะไรนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมก็ต่อหมดนะอีวาเกเลียนอะไรพวกนั้นอ่ะผมก็ต่อแต่แบบคือพอมาต่อตัวนี้ผมรู้สึกโอเคนะอาจจะไม่มีจุดขยับที่แบบเหมือนเขาเรียกไงอ่ะ perform แบบกันดั้มสมัยก่อนเนาะแบบมีโครงในมีข้อต่อมีจุดขยับแต่พออย่างเงี้ยอย่างจุดขยับแขนเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็คือ2ท่อนประกบ ใส่เข้าไปแบบมันก็แค่นี้จริงๆนะแต่จุดขยับมันก็ค่อนข้างพับได้เยอะหรือแม้แต่ขาเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มี องค์ประกอบอะไรมากนะเนี่ยมันก็เหมือนแบบออกแบบมาเป็นแบบนี้เลยนะทรงดีไซน์ของหุ่นภาคนี้จะออกแบบนี้เราก็เลยเข้าใจอ๋อนี่ดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันค่อนข้างแบบเหมือนดูเหมือนง่ายแต่ซับซ้อนนะครับผมต้องบอกคำนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันต่อนอกจากตัวหุ่นหนึ่งตัวที่เพื่อนๆจะได้นะครับเราก็จะได้ปืนมาหนึ่งกระบอก ซึ่งปืนกระบอกเนี้ยในหนังเรายังไม่เห็นนะผมว่าน่าจะ ในหนังใน beginner เราไม่เห็นแต่เดี๋ยวผมว่าตัวปืนเนี่ยเราน่าจะได้เห็นหรือได้เห็นวะ จำไม่ได้ละผมก็ดูว่าผมก็ลืมเหมือนกันแต่ก็โอเคเดี๋ยวเราก็คงได้เห็นการใช้งานอาวุธปืนอย่างเงี้ยจริงๆในตัวซีรีส์นะครับผมมีโล่นะนี่โล่นี่เห็นอยู่ แล้วก็มีขวาน นะครับขวานของซากุเนาะก็ขโมยเข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีดาบนะครับมี beam saber beam saber เนี่ยจะเสียบอยู่ด้านหลัง เราสามารถดึงออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์หลุดมาด้วย เดี๋ยวค่อยไปตามติดนะครับ ขออนุญาตก่อน เดี๋ยวสติกเกอร์หาย แปะไว้ก่อน โอเคเนี่ยครับถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น beam saber แบบนี้ ก็ถือว่าแปลกหูแปลกตาดีนะครับมีมือมาให้เปลี่ยนสองคู่นะครับผมเป็นมือแบบแบ นะครับมือแบบแบหนึ่งคู่แล้วก็มือแบบกำนะครับไว้ถืออาวุธเนี่ยหนึ่งคู่ นะแล้วก็มีหัวมาให้สองหัว หัวแบบที่เราเห็นตอนยังไม่เปิดฟอร์มเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวแบบนี้แล้วก็หัวแบบที่เปิดฟอร์มแล้ว นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ยนี่ด้านหลังนี่จะเป็นท่อไอพ่น ท่อไอพ่นก็ดูแปลกหูแปลกตาดีนะครับถึงบอกว่าภาคเนี้ยถ้าดูดีๆอ่ะ มันก็แปลกหูแปลกตาดีไม่ถึงกับ เขาเรียกมันก็แหวกแนวอ่ะเนาะแล้วก็ไม่ถึงกับล้ำนะถ้าเทียบกับสมัยก่อนอ่ะเหมือนตอนภาค G Resell อ่ะ ตอน G Resell อ่ะผมว่าตอนนั้นหุ่นมันดู ล้ำเกินกันดั้มแต่ตอนนั้นอ่ะมันเหมือนว่าเรารับกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่พอ GQuuuuuuX เนี่ยออกแบบมา มันเหมือนแบบตอบโจทย์คนใหม่ๆที่จะเข้ามาเล่นแล้วกันให้ดีไซน์มันดูแบบแปลกหูแปลกตามากขึ้นนะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาตั้งใจออกแบบมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ต้องยอมรับถือว่า สำหรับผมนะถือว่าดีมันก็เป็นพัฒนาการของการออกแบบไปนะอันนี้ทีนี้เรามาดูจุดขยับกันซะหน่อย จุดขยับเนี่ย GQuuuuuuX นะครับเริ่มจากหัวเนี่ย การออกแบบหัวเนี่ยเขาค่อนข้างให้ โยกได้เนี่ยเขาทำให้มันโยกได้เนี่ยค่อนข้างอิสระมากนะแต่เวลาหมุนหัวเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่ามันก็จะมีปกเสื้อตรงนี้นิดนึงคือถามว่ามันหมุนไปข้างหลังได้เลยไหมมันก็ได้อะแต่มันก็จะเหมือนติด เราก็คงไม่หมุนกันหรอกแต่ผมว่ามันก็โอเคโยกขึ้นโยกลงเนี่ยก็ถือว่าทำได้เยอะนะครับส่วนหนึ่งของการโยกขึ้นโยกลงเนี่ยนี่เขาเลือกที่จะใช้แกนแบบนี้เข้าไปเลย นะครับมันก็เลยทำให้จุดขยับตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้แบบหัวโยกได้เยอะ ถือว่าโอเคมาก ทีนี้เรามาดูแขนเนี่ยนะครับก็สามารถตั้งขึ้นมาได้แบบนี้เลย จุดขยับเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับช่วงแขนมันจะได้แค่ประมาณนี้นะครับ90เหมือน มันไม่สามารถแบบยกขึ้นไปได้สุดนะเพราะว่ามันก็จะติดตรงส่วนชิ้นหัวไหล่ตรงเนี้ยนะแต่หัวไหล่เนี่ยก็ดีนะครับเวลาที่เราขยับเนี่ยมันก็จะขยื่นได้ด้วยทำให้แบบเนี่ยเวลาเราขยับมันก็เลยแบบไม่มันจะไปติดตรงหัวพอดี นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูมันติดตรงหัวพอดีมันก็เลยแบบ ไม่ถึงกับมีปัญหามากนะครับการหมุนของแขนก็360องศาถือว่าโอเคนะครับตรงส่วนหน้าอกเนี่ย ช่วงต่อระหว่างหน้าอกกับเอวจะมีข้อต่ออยู่นะครับแต่มันก็ไม่สามารถแบบเขยื้อนอะไรได้เยอะนะเหมือนค่อนข้างเข้าล็อกพอดีแล้วมันแบบ มันจะบิดตรงเหมือนยกหน้าอกมาข้างหน้าได้แค่ระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเน้นไปที่ส่วนของเอวนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้โยกขึ้นมา นี่เห็นไหมครับมันก็ได้ประมาณนี้นะได้แค่ประมาณนี้แล้วก็โยกไปข้างหลังเพราะส่วนหนึ่งอ่ะส่วนโยกจริงๆมันจะอยู่ที่ตรงเอว นะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ที่ตรงเอวมากกว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงเอวเนี่ยเคลื่อนได้พอสมควรแล้วกัน นะทีนี้ถ้าหมุนมันจะหมุนได้แค่ประมาณนี้นะครับเพราะว่า พอเราหมุนไปด้านข้างเนี่ยเราจะติดตรงส่วนตรงหน้าท้องพอดี นะครับมันก็จะติดนิดนึงเพราะฉะนั้น ถ้าเราโยกหน่อยมันจะหมุนไปได้แหละแต่ถ้าเราไม่โยกอะครับมันก็จะได้แค่ประมาณนี้ นะก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าหมุนมากมันก็ผิดสรีระแหละครับ ทีนี้ในส่วนของแขนนะแขนเนี่ยก็ยังพับได้ประมาณนี้ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผมว่าถ้าพับได้ประมาณนี้มันก็อาจจะมีข้อต่อตรงแขนอาจจะมีแค่2 step แค่นั้น นะครับเพราะว่าปกติเราต่อกันพาช่วงหลังมันจะมี3 step เนาะแต่พออย่างเงี้ยมันก็มี2 step แค่นั้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้ตรงขาจะดันขึ้นมาได้แค่ประมาณนี้นะครับต้นขาเพราะว่ามันจะติดตรงส่วนเอวพอดีนะครับตรงนี้ก็จะได้แค่ประมาณนี้ นะแล้วก็หมุน ได้แบบนี้ นะก็ถือว่าโอเคนะครับไปข้างหลังก็ได้ประมาณนี้ ยกมาข้างหน้าก็ได้ประมาณนี้ง้างออกมาหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ช่วงขาจุดขยับถือว่าทำได้ดี ช่วงหัวเข่านะก็เป็น2 step เท่านั้นนะครับผมมันก็จะพับได้ประมาณนี้ ช่วงเท้านะครับเท้าเนี่ยมันไม่ได้ <laughs> มันเป็นการออกแบบมาแบบนั้นเพราะฉะนั้นเท้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรมากนะแต่ส่วนหนึ่งมันก็จะโยกไปได้ โยกได้นะครับตรงส่วนตรงนี้พอมันโยกได้มันก็เลยทำให้แบบช่วงการจัดขาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน thruster นะครับผ่าตรงท่อพลังงานเนาะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราเห็นนะครับก็GQuuuuuuX เนี่ยมันจะปล่อยไอพ่นบริเวณที่เท้าได้ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็เลยเหมือนแกนตรงเท้าตรงนี้เหมือนที่ค้ำมากกว่านะครับมันจะเหมือนลักษณะเหมือนหุ่นไม่มีเท้าแต่จะมีตัวแกนค้ำขาแทนนะครับผมถ้าเราวางดีๆอ่ะมันก็ยืนได้แบบตามที่เราเห็นเลยนะครับเนี่ยมันก็ยืนได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะอันนี้ นะครับผมมันก็จะ เรื่องการจัดท่าอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ท่อพลังงาน นะจะแบ่งออกเป็น3ป้องจะมีป้องที่1ตรงนี้2 3นะครับอันนี้ก็คือท่อป้องสำหรับติดไหล่อยู่แล้วมันขยับไม่ได้แต่ทีนี้ในส่วนท่อเนี่ยมันจะหมุนได้นะครับเอาจริงๆอ่ะมันหมุนได้เกือบ360องศาเลย นะแล้วก็ตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนกัน ก็ดีครับสำหรับการจัดท่าแล้วตรงท่อพลังงานเนี่ยถ้าเราดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเนี่ยเราก็พับขึ้นไป นะแล้วเราใส่ตรงนี้มันก็จะเหมือน cockpit ยานด้วย นี่ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรนะแต่คือมันก็ใส่ออกมาเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่เหมือนยานอาจจะเป็นว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราดูซีรีส์แล้วอ่ะไอท่อพลังงานนี้อาจจะมาทีหลังมั้ง แล้วก็แบบบินมาแล้วก็มาเสียบข้างหลังนะครับหรืออาจจะใช้เป็นอาวุธได้ด้วยก็อาจจะต้องไปรอดูอีกทีหนึ่ง นะแต่ก็โอเครูปแบบการออกแบบมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่กลับไปก่อน ทีนี้การใส่อาวุธเนาะโล่นะครับก็จะมีตัวล็อกมาให้ตัวหนึ่ง ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราโล่เนี่ยมันจะใส่บริเวณ ตรงส่วนตรงนี้พอดีนะครับตรงข้อมือ นี่ นะครับ โอเค นี่มันก็โล่ใส่ตรงนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นดาบกับขวานเนี่ยก็จะใช้มือ นะมือในการใส่ อันนี้มือขวา ถึงเวลาปุ๊บเราก็เนี่ยครับใส่เข้าไป เนาะไม่มีอะไรยาก อุ้ย นี่ถึงเวลาที่เหลือก็จัดท่าตามที่แบบเราต้องการถ้าอยากให้การจัดท่าของ GQuuuuuuX ทำได้ดีเนี่ยผมแนะนำว่าคงต้องซื้อ Action Base เพิ่มเติม นะมันค่อนข้างโอเคเลย นี่ ยิงปืน เนี่ยครับ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ เพื่อนๆจัดท่าได้ ค่อนข้างสนุกเลยแหละ นะ นี่ นะ ผมว่าตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะการออกแบบทำได้ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกับอาวุธทั้งหมดแล้วก็เรื่องของดีไซน์นะครับผม ทีนี้เรามาดูจุดที่เป็นจุดที่ต้องระวังดีกว่าเพราะว่าในส่วนข้อเสียเนี่ยผมยอมรับอย่างหนึ่งนะเนื่องจาก GQuuuuuuX ตัวนี้ยังใหม่อยู่ สำหรับผม ในการประกอบเนี่ยผมไม่เจอปัญหาอะไรมากนะประกอบค่อนข้างง่าย smooth อย่างที่ผมอธิบายแล้วว่าใบประกอบเนี่ยลงข้อมูลมาดีมาก เราสามารถประกอบได้ง่ายนะครับผมส่วนที่ต้องระวังจริงๆเป็นเรื่องการตัดมีชิ้นเดียวที่ ผมตัดอยู่แล้วผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะถ้าเพื่อนๆตัดไม่ดีอ่ะมันอาจจะกระเด็นหายได้เลยอ่ะหรือ เขาเรียกไงอ่ะเวลาเราตัดอยู่อ่ะแล้วแบบมันอาจจะไปผสมโลงอ่ะอยู่กับชิ้นเศษพลาสติกได้เลยนะถ้าวางไว้ไม่ดีอะครับมันคือชิ้นของคาง ชิ้นนี้เลยนะครับเนี่ยชิ้นคาง F2 นะครับชิ้นมันเล็กมากผมบอกเลยเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูแผงพลาสติกได้เลยมันเล็กมากๆนะครับผมถ้าตัดไม่ดี นะตัดอยู่แล้วกระเด็นหายเนี่ยเรื่องใหญ่มากเลยเพราะชิ้นอื่นเนี่ยผมบอกเลยมันค่อนข้างใหญ่มีชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวที่ผมกังวลมากมันเล็กนะครับผมอาจจะต้องระวังหน่อย ส่วนที่เหลือเนี่ยชิ้นเล็กชิ้นอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ แต่ถ้าโดยรวมเนี่ย ถามว่าตอนประกอบใช่ปัญหาหนึ่งใช่ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอจริงๆคือชิ้นมันเล็กมือผมใหญ่เนาะ มันก็เลยแบบโอ้บางจุดอ่ะผมมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องใช้ tweezer เราต้องใช้ที่คีบอ่ะช่วยคีบเข้าไปประกบด้วยเหมือนกันนะเพราะแบบมันมีชิ้นเล็กๆหลายชิ้นมากอ่ะแล้วพอมือใหญ่อ่ะแบบมันประกบลำบาก ก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ เป็นจุดที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งของการประกบนะครับผม นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่เจอปัญหาอะไรมากมายนะจัดท่าได้สนุกโอเคนะครับผมถือว่าค่อนข้างลงตัวนะทีนี้เรื่องสุดท้ายละกันที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ GQuuuuuuX นะก็คือเรื่องของราคา นะครับผม ราคาเนาะ GQuuuuuuX เนี่ยราคาอยู่ 2,000 เยน นะครับผมราคาอยู่ 2,000 เยน เนาะก็ถือว่า Pre-order เนี่ยถ้าใคร Pre-order ก็จะอยู่สักประมาณ 650-670 บาทละกันประมาณนี้ส่วนใครที่ซื้อหน้าร้านนะครับมันก็จะตกประมาณ700ถึง720 บาท ก็ราคาประมาณนี้แต่ช่วงนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายที่ญี่ปุ่นเองนะหรือการขายในรอบของประเทศไทยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่าโอเคมันมีปัญหาเรื่องการ resale มีการแย่งซื้อมีการแบบไอ้นี่กันอยู่แล้วก็เอาจริงๆสำหรับผมนะผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละ เราไม่สามารถแบบบางครั้ง เราต้องดูแบบว่าเราสามารถไปซื้อได้ไหมหรือเราจองได้ไหมบวกกับตัวสินค้าล็อตแรกอ่ะ เรารู้กันอ่ะเราไม่ใช่เพิ่งรู้นะครับเรารู้มาตั้งแต่ตอนขายละ ตั้งแต่ก่อนตอนที่แบบ ก่อนที่จะขายด้วยซ้ำว่าสินค้าโดนตัดแล้วรอบแรกเนี่ยสินค้ารอบแรกในรอบที่ประเทศไทยขายอ่ะมันโดนตัดถึง 90% เลยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้โดนตัดแค่แบบ 10% 20% มันโดนตัด 90 เพราะฉะนั้นแต่ละที่อะครับแต่ละร้านอ่ะมันจะมีของไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่เต็มที่อะครับเยอะสุดก็ประมาณเลข2หลัก เต็มที่ก็บางร้านอาจจะได้มาสักเลข3หลัก3หลักคือ100กล่องอ่ะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้สักประมาณต่ำกว่า100อ่ะนะครับไม่มีใครได้มาเยอะกว่านี้หรอกนะเพราะฉะนั้นการตามหามันก็เลยค่อนข้างยาก นะครับผมอย่างอันเนี้ยเราก็ถือว่าโชคดีมากกว่าที่ เราได้ขอยืมมาได้ นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงนะเราก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับรอคิวอยู่อันเนี้ยก็คือยืมเข้ามามันก็เลยค่อนข้างได้มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนแค่นั้นนะครับส่วนราคาตอนนี้ resale ผมไม่อยากพูดถึงนะเพราะว่ามันก็อยู่ประมาณสัก ดูตัวเลขเอาแล้วกันนะครับผมมันก็ขายกันอยู่ประมาณนี้แหละนะที่เหลือก็คือ ใครรีบกับใครไม่รีบแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วกันนะใครรีบก็ ยอมแพ้กับราคาก็ซื้อไปนะครับใครไม่รีบผมแนะนำว่ารอนะเพราะว่าข่าวที่เรารู้กันอยู่แล้วสำหรับการ restock ของ GQuuuuuuX เนี่ย restock เนี่ยเริ่ม re ตั้งแต่เดือน4 5 6 7 8 9นะครับ re 6 เดือน6 เดือนรวดเลยนะครับผมเพียงแต่ทั้ง6เดือนเนี่ยจะมีของเข้ามาแบบกระปิดกระปอยแค่ไหน ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่า น่าจะ ถ้าคาดการผมที่คาดการไว้ demand น่าจะเริ่มเพียงพอสักประมาณ สักเดือน6เดือน7อ่ะน่าจะเข้าเดือน7แล้วล่ะครับ Q3 อ่ะผมว่าสต็อกสินค้าของ High Grade GQuuuuuuX น่าจะเริ่มลงตัวมากขึ้น นะเพราะว่า GQuuuuuuX ก็ถือเป็นสินค้ากลุ่มร้อนกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่แบบเปิดตัวมาแต่ไม่ได้มีการให้จับจองกันไว้ล่วงหน้ามันก็เลยเป็นปัญหาเรื่องจำนวนสต็อกมากกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดละกันที่เรามาแลกเปลี่ยนคุยกันกับเพื่อนๆนะครับรีวิว GQuuuuuuX ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลยนะว่าโอเคเป็นยังไงนะครับผม เรื่องรอบหน้าเนาะถ้าโชคดีผมอาจจะได้รีวิวซากุตำรวจนะแต่ถ้าโชคร้ายผมไม่ได้มาอีกผมก็อาจจะไม่มีรีวิวตัวนั้นไปอาจจะต้องรอแล้วกันเลดกันดั้มด้วยเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ผมคุยกับ พี่ที่ผมสั่ง จากละกับทางร้าน modeljeen นะครับก็คือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสินค้าครับมันค่อนข้างถูกตัดเยอะไม่มีอะไรการันตีให้เลยว่าเราจองอ่ะแล้วเราจะได้ของเลยไหมหรือเราต้องรอรอบไหนนะครับผมอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดละนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมจริงๆละนะก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจช่อง K-Studio เราด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักคลิปรีวิว GQuuuuuuX มากขึ้นก็ช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปรีวิวตัวถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ